สวัสดีมื้อเที่ยงค่ะทุกคน ฮ้อนแฮงๆ จ้ะพี่น้อง กินตำบักหุ่งนำกันค่ะ ปิกนิก ปิกนิก อันนี้อะไร หมู
อยู่ในติ๊กต็อก
หมูอะไรนะ
หมูกระจก
หมูกระจก
ตำถาดเล็กๆ ค่ะ
ถาดเล็กๆ ปิ้งปลาค่ะทุกคน กับแกล้มออเดิร์ฟเรา กิน ลุย ไหว้ครูแล้วพวกเราก็กินเลย ค่ะ เสียงเพลง เสียงเพลงพร้อมเด้อพี่น้องเอ้ย ล้างมันกัน โอ้ย ลูกก็หิวค่ะ นอนรอลากอยู่พุ่นพี่น้อง ฮ้อนหลาย บ้านเฮาฮ้อนๆ จ้า จนปวดหัว บ่ฟื้นบ่ฟูเลยพี่น้องเอ้ย กินคือเก่าจ้ะ ปวดก็ได้ บ่ปวดก็ได้ เดี๋ยวเอาเข้าแอร์ กินได้ทุกมื้อตำบักหุ่งนี่ อู้ เป็นตาเผ็ดแต่พี่น้องเอ้ย หลาย เผ็ดอีหลี เผ็ดอยู่ อิ่มเบิดมื้อ ขอบคุณพระเจ้าเก่า สุดยอดค่ะ ร้อนค่ะ อาหารนะคะ
หวาน
เผ็ดมาก ลูกค้ามาหลายเนี่ย มาเร็ว
ไม่ค่ะ ไม่มีลูก
พวกเราลูกค้าเราเรื่อยๆ ว่ามันยังบ่โม่แก่เผ็ด
ท้องบ่ทันได้ลงจักเทื่อ ไว้กินอีก
เบิดซ้ำนี่บ่มาโม่
นั่งอยู่ไหนนะ โม่ใหญ่ แบบลูกที่นี่หวาน แล้วเฝ้าแทนลูกเราหรือเปล่า
แม่นอนซื้ออยู่ไสข้างใน
นั่น โลละ 70
แม่ทุกคนหวาน สมราคา
มีกลมมีลูกลี ลูกเขาไปอยู่ แล้วมาแทนเขาแล้ววะ ขายแทนเขา ผมเบ่งมาอย่างนั้นขายหัน มันสิว่าบ่ขายต่อ เอาสั่นแล้ววะ
อร่อย
อร่อยนะ อร่อยค่ะ คนละรสชาติกับญี่ปุ่นอยู่
ตำบักหุ่งญี่ปุ่นแบบนี้
มีเนาะ
แบบคนญี่ปุ่นค่ะตำขาย
เออ
เขาเจ้าตำได้เลยนะ ตำไทย
บ่มีแล้ว ตำกินเองเนี่ยหญิง
ตำปลา แต่บ่เลยว่าจะมีปลาแดก
ปลาแดก
มันเป็นอย่างมันแซ่บ
แซ่บกว่านี้ ตำ
จะอ้วน